เท่าทัน กิเลสตัณหา รู้เท่าทัน ร่างกายสังขารทั้งปวง ถ้าไม่รู้เท่าทันแล้ว มันก็หลง มันหลงไป ยึดถือเอาอะไรต่ออะไร ในโลกสงสารอันนี้ มันสำคัญว่า โลกสงสารอันนี้ เป็นสิ่งที่น่าอยู่น่าอาศัย แท้ที่จริงแล้ว มันไม่มีสิ่งใด เป็นสิ่งที่น่าอยู่น่าอาศัย ทั้งภายนอกและภายใน ภายในก็ได้แก่ร่างกายอันนี้ ลองเพ่งดูให้ดี ไม่ใช่ว่ามันเป็นสิ่งที่ น่ายินดีพอใจอะไร มันมีหนังหุ้มอยู่เท่านั้นเองนะ จึงพอดูกันได้ ถ้าลอกหนังออกเสียแล้ว ไม่มีอะไรเป็นของ สวยงาม เป็นของที่น่ารักน่าพอใจต่างๆเอาให้ใครใครก็ไม่เอา ไอ้ที่มันพอดูกันได้เพราะมีหนังหุ้มอยู่ อวัยวะภายในนี่ มีแต่น้ำเลือดน้ำเหลือง น้ำหนอง น้ำลายน้ำมูก พวกจำพวกน้ำมันก็ไม่มีของน้ำสิ่งใดที่มันจะน่ายินดีพอใจเลย เฉพาะธาตุดิน เช่นนี้มันก็ ลองกรวดดูสิธาตุดินนะ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูก เยื่อในกระดูกม้าม หัวใจตับผังผืด ไตปอดไส้ใหญ่ ไส้น้อยอาหารใหม่ อาหารเก่าเนี่ย เมื่อกรวดดูให้ละเอียดถี่ถ้วนแล้ว ธาตุดินก็ไม่มีสิ่งใดน่ายินดีพอใจเลย ผมเถอะ ก็งอกขึ้นมาแล้ว ถ้าไม่รักษาไม่ ฟอก ไม่ล้างไม่อาบน้ำมันก็เกิดรังแคขึ้นเกิด เหงื่อใครจับเกิดกั้งส่งกลิ่นเหม็น ผมนี่นะ ไม่ใช่ว่าเป็นของสวยเมื่อไร เอาหาเงินหาทองได้มาแล้ว ก็ไปหาช่างเสริมสวยเขา ตกแต่งให้ ดัดให้งอไปอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าขาดการตกแต่งแล้ว ผมนี่มันก็ไม่มีอะไรสวยงามเลย ยังสกปรกอย่างที่ว่านั่นแหละ เพียงแต่พิจารณาดูผมอย่างเดียว มันก็พอแล้วพอน่าเบื่อ นั่นแหละ แต่คนส่วนมากไม่ได้พิจารณามันนะ มีแต่เกิดมาแล้วก็มาหลงอยู่ในสิ่งพวกนี้ หาทางตกแต่งมันกลบเกลื่อนความ ไม่สวยไม่งามมันไว้ ผิวพรรณหมู่นี้ก็เหมือนกันนะ ต้องอาบน้ำทุกวันทุกวัน มันก็จึงมีไม่ส่งกลิ่นเหม็นออกไป ถ้าลองไม่อาบน้ำสัก7 วันลองดูสินี่ มันจะส่งกลิ่นเหม็นออกไปใกล้กันก็ไม่ค่อยได้เลย เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะว่า โลกทั้งปวงนี่เนี่ยมันเกิดแล้วมันดับ ไปรู้ได้ยังไงว่ารูปเกิดรูปดับ ก็รู้ได้นี่เนี่ย มันจะยากอะไรแล้ว ดื่มน้ำเข้าไป เอาน้ำ ไปทำหน้าที่เลี้ยง ร่างกายไปชั่วระยะหนึ่ง แล้วมันก็กลายเป็นของเสียไปแล้ว ก็ถ่ายเทออกมา ก็ชื่อว่ารูปแตกรูปดับเหมือนกัน อาหาร รับประทานเข้าไปแล้ว ไฟธาตุย่อย ส่วนละเอียดก็ซึมซาบเข้าไป เลี้ยงร่างกาย ส่วนหยาบ ถึงเวลาแล้วก็ถ่ายเทออกไป นั่นเราเรียกว่ารูปดับ อย่างนี้แหละ เมื่อเวลาทำงานหนักๆเข้าไป หรือว่าถูกแดดร้อนๆอาหารที่ไปหล่อเลี้ยงร่างกายน้ำหมดนั้นนะ มันก็ซึมออกมาตามขุมขน เราเรียกกันว่าเหงื่อไคล ถ้าปล่อยทิ้งไว้นาน มันจับกัน มากเข้าไป มันก็กลายเป็นไคลแบบนี้นะ ถ้าไม่ชำระล้าง มันก็ส่งกลิ่นเหม็น ก็อย่างนี้นะ การเมื่อค้นดูเมื่อกรวดดูให้ละเอียดถี่ถ้วนแล้ว มันไม่มีอะไรสวยงาม ไม่มีอันใดที่น่ายินดีพอใจ แต่คนส่วนมากมันไม่ค่อยพิจารณากัน ดังนั้นมันจึง หลงไหลมัวเมากัน จึงไม่คิดที่จะหาทาง ให้หลุดให้พ้นไปจาก รูปจากนามอันนี้ มัวเมากันอยู่นั่นแหละ มันเหม็นไหลเอาน้ำอบน้ำหอมมา พรมเข้าไป ให้น้ำอบน้ำหอมมัน ส่งกลิ่นออกมาแทน เอาไปกลบกลิ่นเหม็นในร่างกายนั้นไว้ เมื่อกายใกล้ผู้ใดเข้าไปก็โอ้ คนนี้กลิ่นหอมดีเพื่อนว่าที่แท้แล้วไปเอาน้ำหอม นุ่นมาทาไว้ทางหากลิ่นธรรมชาตินั่น ไม่มีหอมหรอก มีแต่เหม็น อันหมดนี้นะเป็นหน้าที่ของเราทุกคน จะต้องพิจารณาดู เพราะว่าดวงจิตนี่อาศัยอยู่ร่างกายนี้ อาศัยอยู่ร่างกายนี้แต่ไม่รู้แจ้งในร่างกายนี้ตามเป็นจริง มันจึงหลงยึดหลงถือว่าเป็นของสวยของงาม เป็นของเราเป็นของเขา ลองพิจารณาดูให้ดี เป็นเช่นนี้แหละจิตใจที่ไม่ได้ ฝึกฝนอบรมให้เกิดปัญญา ความรู้ความฉลาดแล้ว มันจะหลงไหล เห็นผิดเป็นชอบ เกี่ยวกับร่างกายสังขารอันนี้นะ เมื่อมันเห็นผิดเป็นชอบนั่นแหละ มันถึงได้ติดถึงได้คล้อง อยู่ในรูปในนามอันนี้ จึงต้องเที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่กับรูปกับนามอันนี้ ไม่รู้ว่ากี่ชาติกี่ภพมาแล้ว เพราะมันไม่ได้เบื่อหน่ายมันไม่ได้พิจารณา ให้ละเอียดถี่ถ้วน ถ้าผู้ใดพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนแล้ว จะเห็นว่ารูปนามอันนี้ไม่น่ารัก ใคร่พอใจ และไม่น่าเกลียดชังอะไร ถ้าเพ่งพิจารณาให้ละเอียดเข้าไป เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ของเรานี่ จะไปเกลียดชังมันทำไมอ่ะ ถ้าไปเกลียดชังมัน มันก็มีรัก นั่นนะถ้ารูปใดประดับตกแต่งให้สวยงามขึ้นมานะ ก็หลงรักนั่นนะ ถ้ารูปใดไม่ได้ตกแต่ง ปล่อยตามยถากรรมมาขี้ร้าย เกลียดชัง อย่างนี้มันไม่เป็นทางพ้นทุกข์ ไม่เป็นมัชฌิมาปฏิปทา ไม่เป็นทางสายกลาง ทางสายกลางแล้ว ก็ไม่ใช่อื่นไกลอะไร เราฝึกจิตใจนี้ให้เป็นกลาง ต่อนามต่อรูปอันนี้แหละ อย่าไปยินดีกับมัน อย่าไปยินร้ายกับมัน พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ถ้าไปยินดีไปยินร้ายกับมันอยู่ มันก็ต้องติดต้องคล้อง ก็ต้องใช้มันทำกรรมดีบ้างทำกรรมชั่วบ้าง เนี่ยจะจิตที่มันไปหลงยึดถือขันธ์ห้านี่ มันไม่ใช่มีแต่ทางดีนะอยู่ภายในเนี่ย ทางชั่วก็มี บางทีจิตนี้มันก็เดินไปทางชั่ว บางทีก็เดินไปทางดี เพราะข้าที่ตนไม่รู้นี่ มันมีตัณหาอวิชชาครอบงำอยู่ ก็เพราะเหตุนั้นแหละ จึงได้เที่ยวเกิดเที่ยวตายอาศัยขันธ์ห้านี่ มานับชาติไม่ถ้วนแล้ว บัดนี้เมื่อเราได้ฟังคำสอน ของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็นับว่าถึงเวลาแล้ว ที่เราจะพึ่ง ทำความรู้เท่า นามรูปนี้ตามเป็นจริง ไม่ใช่จะมาหลงอยู่ตลอดกาล อันพระพุทธเจ้ามาบังเกิดในโลก เพื่อโปรดสัตว์ ให้พ้นจากทุกข์ภายในสงสาร ก็ทรงโปรดสอนให้จิตดวงนี้ ให้รู้แจ้งในนามในรูปในขันธ์ห้าอันนี้ ไม่ถือว่าเป็นเราเป็นของของเรา จุดประสงค์ ของพระองค์อยู่ตรงนี้เองจุดประสงค์แท้ๆดังเช่นคำทำวัดเช้านั่นนะ เมื่อแปลออกเป็นภาษาไทยแล้ว ก็ได้ความว่า อันพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ทรงแสดงธรรม มากกว่าอย่างอื่น นั่นได้ทรงแสดงเรื่องขันธ์ห้านี้ รูปก็ไม่เที่ยงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเราและไม่ใช่ของเขา ส่วนมากพระองค์มักจะสอนอย่างนี้ มันก็เป็นความจริงแหละ เพราะว่า จิตใจมันคล้องอยู่ในโลกอันนี้ มันก็เป็นทุกข์มันพ้นทุกข์ไปไม่ได้ คือมันคล้องอยู่ในขันธ์ห้าอันนี้นะนั่น หากใจของท่านผู้ใดฝึก ให้ดีให้มีปัญญา รู้แจ้งในขันธ์ห้าตามเป็นจริง แล้วไม่ยึดถือว่าเป็นของตัวของตน ของเราของเขา ปล่อยวางไว้ตามสภาพของมันอย่างนี้นะ ท่านผู้เช่นนั้นท่านก็ พ้นทุกข์ไปได้ เพราะเมื่อจิตปล่อยวางแล้วมันก็ไม่มาเกิด ในขันธ์ห้านี้อีก เมื่อไม่เกิดขันธ์ห้าเมื่อไม่ได้เกิดในขันธ์ห้านี้แล้ว มันก็ไม่ทุกข์ เพราะจิตนี้จะเป็นทุกข์ก็เพราะมาอาศัยขันธ์ห้าอันนี้มันเป็นของไม่เที่ยง มันวิบัติมันแปรปรวนไปอยู่นั้น เวลามันยังไม่แตกดับนี่ มันก็กระทบกระทั่งกับจิตนี่ ทำให้จิตหวั่นไหวไปมาเป็นทุกข์เป็นร้อนอยู่นั่นนะ คนส่วนมากก็มาหลง ในเวลาที่มันเป็นปกติ ไม่วิบัติแปรปรวน นั่นแหละมาหลงสำคัญว่าตนยังสบายอยู่ ตนยังจะไม่ตายง่าย แล้วก็เพลินก็เมา ไม่แสวงหาที่พึ่งของจิตใจไว้ คนส่วนหลายมักจะประมาทอย่างนี้แหละ เมื่อเวลา เจ็บหนักลงจึงนึกถึงบุญถึงคุณ จึงนึกถึงพระถึงเจ้า เอามาเป็นที่พึ่ง เวลาธรรมดาปล่อยจิตให้เลื่อนลอยไปทั่ว ไม่ควบคุมจิตของตนให้ ตั้งมั่น ในบุญในคุณไว้เสมอ เมื่อเวลาเจ็บหนักลงแล้ว มันไม่มีกำลังใจที่จะนึกถึงได้ เพราะกิเลสกรรมวิบากมันครอบงำจิตไว้หมด ตนไปสร้างมันขึ้นมาครอบงำตัวเอง อย่างหนาแน่น เพราะฉะนั้นเมื่อเจ็บหนักลงไปแล้ว มันไม่มีทางที่จะนึกถึงบุญกุศลได้ ทุกขเวทนาครอบงำแล้วก็ดิ้นรนกระสับกระส่าย ไม่เป็นอันสงบจิตอยู่ได้เลย กำหนด รู้เท่าสังขารนามรูปนี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าเวลาปกติ ใจก็อ่อนแอไม่เข้มแข็ง เพราะว่าไม่สั่งสมบุญกุศล คุณพระรัตนตรัยไว้ในใจ เป็นแต่สั่งสมแต่อารมณ์ แห่งความโลภโกรธหลงบ่ อะไรต่ออะไรไว้อย่างนี้นะ ใจมันไปฝักใฝ่ ไปในทางอกุศลนั่น ทีนี้ เมื่อเวลาเจ็บหนักลง มันก็มีแต่อกุศลนั่นเป็นเจ้าเป็นใหญ่อยู่ในจิตใจ มันชอบกับมัน ไม่ใช่ว่าบาปกรรมมันเกิดเองมัน ไม่ใช่นะจิตใจนี่นะสร้างขึ้นต่างหากนี่ จิตสร้างความโลภขึ้นมา เห็นคนอื่นเขาได้ดีมีสุข มีสมบัติพัสถานมากจิตก็เพ่งเล็งไป อยากได้ อยากได้มาเป็นของตน จิตมันสร้างความโกรธขึ้นในตน ใครทำอะไรไม่ถูกใจมันก็โกรธ แล้วมันก็ ยึดความโกรธนั่นไว้ เมื่อไม่ได้โอกาสจะทำร้ายผู้ที่ตนโกรธนั้นก็ ผูกโกรธไว้ในใจ หา หนทางที่จะ แก้แค้นอยู่อย่างนั้น ท่านเรียกว่าพยาบาทนั่นเอง นี่กิเลสเหล่านี้จิตสร้างขึ้นต่างหากนี่ ถ้าหากว่า เรื่องไม่ดีต่างๆกระทบกระทั่งมา ไม่โกรธเสียระงับ ยับยั้งจิตใจไว้ได้ เกี่ยวกับคนก็ดีเกี่ยวกับ สัตว์เกี่ยวกับสิ่งของใดๆก็ช่าง มัน ผิดหวัง มาอย่างนี้ก็แล้วไป ก็ไม่โกรธไม่ฉุนเฉียว ฝึกจิตนี่อย่าให้มันโกรธอย่าให้มันฉุนเฉียว มีสติคอย ยับยั้งจิตนี้ไว้เสมอ เราฝึกไปนานๆเข้า สติมันแก่กล้าเข้าไป มันก็ห้ามจิตนี้ได้ ให้เข้าใจ เรื่องใดๆก็ตามนะเกิดขึ้นนะ เรามีสตินี่ห้ามจิตไว้ ไม่ให้ส่งเสริมเรื่องนั้น เช่นนี้นี่เรื่องนั้นก็ตั้งอยู่ในจิตใจไม่ได้ ก็ย่อมดับไป มันเป็นอย่างนั้น แต่คนส่วนมากไม่เป็นอย่างว่านี่นี่ เรื่องดีเรื่องชั่วอะไรมากระทบ จิตใจนี่ยึดเอาหมดเลย ยึดเอาด้วยความยินดีบ้างยึดเอาด้วยความยินร้าย อยู่อย่างนี้นะ นั่นเรียกว่ามันหลงอ่ะ หลงเข้าใจผิดเลย ความหลงก็จิตเป็นผู้สร้างขึ้น จิตนั้นคิดเลื่อนลอยไป หาเรื่องที่ไม่เป็นสาระประโยชน์อะไรนั่น แล้วก็เกิดความเห็นผิดเป็นชอบขึ้นมา สงสัยลังเลเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องคุณเรื่องโทษ เรื่องนรกสวรรค์นิพพาน มีแต่สงสัยร่ำไปคนหลงอ่ะ มันเป็นอย่างนั้น นั่นลองสันนิษฐานดูอ่ะ กิเลสต่างๆเหล่านี้ ล้วนแต่จิตเป็นผู้สร้างขึ้นทั้งนั้นเลย ถ้าจิตไม่สร้างขึ้นแล้วไม่มีอ่ะ ผู้ใดรู้อย่างนี้แล้ว ก็จะไปสร้างมันขึ้นมาทำไมอ่ะ พอสร้างมันมาแล้วมันก็มาเผา จิตนี่แหละให้เดือดร้อน เป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ว่ามันมา อยู่ในจิตใจนี่มาดี มัน อำนวยความสุขให้แก่จิตใจหาไม่ได้เลย มีแต่มันมาอำนวยความทุกข์ให้แก่ดวงจิตในกิเลสเหล่านี้ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงสอน ให้หาหนทางละ เว้นจากความโลภด้วยการให้การบริจาคทานบ่อยๆ เมื่อใจมันชินต่อการบริจาคทานเข้าไปแล้ว ความโลภความตระหนี่เหนียวแน่นอะไรมันก็เบาลงไปเรื่อยๆ ทรงสั่งสอนให้เจริญเมตตา กรุณาให้มากๆเพื่อระงับความโกรธ อันมันที่จิตหลงไหล สร้างขึ้นมาไว้นั่นน่ะ ถ้ามันมีธรรมะเหล่านี้เกิดขึ้น ในใจมากๆเข้าไปแล้วความโกรธมันก็หายหน้าไป เพราะมันเป็น คุณธรรมเครื่องระงับกิเลสอย่างนี้โดยตรงเลย เราจะไปเอาเวทมนต์กลคาถาอย่างอื่น มากำจัดกิเลสเหล่านี้ไม่ได้เลย ดังนั้นให้พึ่งพากันเข้าใจ การทำใจให้สงบระงับ ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ระงับ ความหลง พอเมื่อจิตใจสงบระงับแล้ว ปัญญามันบังเกิดขึ้น มันมองเห็นทะลุปรุโปร่งเลย ความจริงของ ชีวิตนี่มีอย่างไร มันก็มองเห็นได้ชัดเจนนะ เป็นอย่างนั้น ดังนั้นน่ะ วิธีระงับความหลง จึงอาศัยการทำสมาธิภาวนา บ้างการฟังบ้าง การภาวนานี่มัน ก่อให้เกิดปัญญาอันสุขุมนุ่มลึก รู้แจ้งกิเลสอันละเอียดได้ ปัญญาที่เกิดจากการฟังนี่ยังไม่ละเอียดพอ แต่มันก็เป็นบันได ไต่ไปหา ปัญญาอันสุขุมละเอียดอย่างที่ว่านั่นแหละ มันเป็นขั้นตอนไป การฟังการเรียนการจำ หมู่นี้มันถ้าเปรียบบันไดแล้วก็เปรียบเหมือนบันได ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สอง ขึ้นไปอย่างนั้นแหละ การภาวนา อบรมจิตใจเฉลียวฉลาด นี่อุปมามันจะขึ้นบันไดไปถึง ขั้นบนสุดไปแล้ว มีแต่จะย่างขึ้นไปสู่บนเรือน มันเป็นอย่างนี้เรื่องปัญญาก็ดีมันเป็นขั้นตอน ไม่ใช่ขั้นเดียว แต่คนส่วนหลายนั่น ว่าอย่างนั้นก็ชอบแต่การฟังหรือการเรียนเท่านั้นเนี่ย การเรียนการจำเอา ที่ท่านเรียกว่าทรงไว้ซึ่งพจนพจน์ เพียงแต่เรียนแต่จำไว้เท่านั้นน่ะไม่ลงมือปฏิบัติไม่ฝึกฝนไปตาม ธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ ที่ได้เรียนได้จำมานั่นน่ะ ไม่พิจารณา เอาธรรมะอันนั้นมาใช้ระงับกิเลส มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะจำไว้เฉยๆอ่ะ เหมือนอย่างยาหมอเขา บอกแล้วให้กินยาเม็ดนี้นะ อย่างนี้นะผู้นั้นไม่กินนะ เมื่อไม่กินแล้วยาอยู่ข้างๆมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรต่อร่างกาย ต่อเมื่อกินเข้าไปหุ่น ยามันไปทำหน้าที่ ขจัดโรคภัยไข้เจ็บอยู่ในร่างกายนี่ โรคภัยหายไปยา นั้นจึงมีประโยชน์ต่อร่างกาย ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า สมัยทุกวันนี้เรียกว่า พิมพ์กันใส่กระดาษไว้ เอาใส่ตู้ไว้เช่นพระไตรปิฎกหมู่นี้ อันพระธรรมคำสอนนั้นดีอยู่จริงเนี่ย อยู่ในตู้นั่นนะ แต่ไม่เป็นประโยชน์แก่ผู้ไม่ปฏิบัติตาม เหมือนยาเก็บไว้ในตู้เฉยๆเวลาเจ็บไข้มาก็ไม่เอายานั้นมารับประทานอย่างนี้ ยามันก็ไม่มีประโยชน์อะไรก็อยู่ในตู้เฉยๆเนี่ย สาเหตุที่ มันจะมีประโยชน์ได้ก็เพราะเรา ใช้สอย นี่แหละอุปมานี่ก็ขอให้พากันเอาไปคิดไปตรองให้ดี เราจะได้รู้ได้เข้าใจ ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านี้ต้อง มีโอปนยิโก น้อมเข้ามาหาจิตใจ มันจึงได้ประโยชน์ ถ้าอยู่แต่ตำรา จำอยู่แต่ด้วยสัญญาเฉยๆอย่างนี้ ไม่มีประโยชน์เท่าที่ควรเลย เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแหละ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วพึ่งพากัน มีโอปนยิโกให้โน้มเอาพระธรรมนั้นเข้ามา มาระงับกิเลสในหัวใจตัวเอง ให้ได้ เช่นอย่างที่กล่าวมาบ่อยๆอยู่ คันเมื่อเมตตากรุณาบังเกิดขึ้นในดวงจิตแล้ว ไอ้ความโกรธความไม่บาดมันก็บรรเทาเบาบางไปอย่างนี้นะ เมื่อฝึกใจให้ สันโดษยินดีตามมีตามได้ ในปัจจัยเครื่องอาศัยอย่างนี้ ไอ้ความโลภความตนีต่างๆมันก็หายไป อย่างนี้แหละ จึงว่าพระธรรมนะ เป็นเครื่องระงับกิเลสตัณหาได้จริงๆดังแสดงมา